สวัสดีทุกคนผม DP Folk วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านสากกะบัวนะครับ สากกะบัว โอเค วันนี้มากินข้าวกับญาติๆเดี๋ยว ไปดูกันว่าเขาสั่งอะไรกันแล้วบ้าง ตอนนี้เรามาช้านะ นี่ กล้องโฟกัส โอเค เดี๋ยวลองเช็ดกล้องดูก่อนนะ ปึ๊บโอเคไปกันต่อ ก็คือร้านเป็นร้านแบบชิลๆเลยครับ เดี๋ยว ถ่ายแนะนำเสร็จเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศร้านให้ดู คือแบบ บรรยากาศสบายมาก ตอนนี้ โอเค มาแล้ว ตอนนี้น่าจะเพิ่งสั่งกับข้าวกันไปนะครับ นี่ญาติญาติ
น่าจะไปสั่งมาเพื่อนรอบหนึ่งแล้ว
โดนด่า
สวัสดีครับ
เขินครับ โอเค เราไปดูส่วนอื่นก่อนดีกว่า ตอนนี้กับข้าวยังไม่มาเลย คลิปแรกผมเปิดโหมด Beauty หน้าตาแบบดูหล่อมากหล่อเกินไป ตอนนี้ก็ปิดไปครับ นี่มาเล่นเอ้ยมา ในโซน เด็กเล่น นี่ อ้าวแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องน้องอะไรนะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคเอาแล้วนี่ทำอะไรอยู่ เออนอนเลยเหรอ โอ้มืดมาก
นี่ใครนี่ลุงโป๊กไหม
สวัสดีครับ อ้าวเหมือนกล้องเลยเหรอ
มานี่มานี่มานี่
โอเคปล่อยหลานๆเล่นกันไปต่อนะครับ เรามาเดินชมร้านกันต่อ โอเค ตรงนี้มีจุดให้อาหารปลาด้วย แล้วก็มีข้างนอกด้วยนะ บรรยากาศชิลมาก โอเค เดี๋ยวผมกลับกล้องไปถ่ายบรรยากาศก่อนแล้วกัน โอ้ดูเหมือนว่าอาหารจะเริ่มมาแล้ว ชื่อ โอ้เริ่มกินกันแล้ว
เอาผัดไปกินมัน
นี่
เออ
เป็นไงชิมหรือยังอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
เออ
เดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อน
น่ากินมาก ยำปลาดุกฟู
กินโค้กไปก่อน
เอาเลยไว้ที่ยังไม่พอเลย
กินอะไรเข้าไป
เขาบอกพี่เขาว่า
เรียนพาน้องหลัง
อ่า
อากาศ
เดี๋ยวเป็นไฟ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้ม
เด็ก
ยิ้มหน่อยเร็วน้ำมนต์
เด็กมาเยอะกินยังแล้ว
<laughs> อืม
อยู่นองนาน
อร่อยไหม อืม
เอาไปเหยียบ ไม่ถึงเวลา
นี่ฟิลิกกินโชว์กินโชว์กินโชว์ งำ <laughs> วันนี้กินอะไรกินแตงเหรอ กินแตงกวาเหรอ อุ้ยชิวมาก ยิ้มหน่อย <laughs> เขินกล้องเหรอ เขินกล้องเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
อ่ะ อะไรอ่ะพี่โฟกมาทำไม พี่โฟกมาทำไม ฮะ
พาเที่ยวหน่อยครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
กูมางูๆตรงนี้สิ
<laughs> มืดอะ ถ่ายไม่ค่อยชัด
มันจะหัก
มันมีอย่างนั้นว่าเขียนที่ตายเลย เรื่องว่าจะตายเหรอ
จะต้องลองไปเก็บ จากพ่อใหม่
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าเขาชวนมาไม่กล้าถ่ายเยอะ กลัวแบบจะรบกวนการกินอะไรอย่างนี้ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ